วันนี้นะครับเราจะมาถอนเงินนะครับจากแอปหาเงินฟรีแอปใหม่ล่าสุดนะครับเป็นแอปเกี่ยวกับการจับคู่รูปภาพของสัตว์นะครับก็จะถอนเงินที่ขั้นต่ำนะครับก็จะมีอยู่ที่ 10 บาทจนถึง 100 บาทนะครับก็มาดูกันว่านะครับจะมีเงินเข้ามาจริงหรือเปล่าหรือว่าแอปนี้ไม่จ่ายเงินจริงนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนเลยเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับวิดีโอนี้เราจะมาสอนหาเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet จากแอปหาเงินฟรีนั่นเองนะครับเป็นแอปเกี่ยวกับการจับคู่ของสัตว์นะครับเป็นรูปภาพสัตว์ต่างๆเนาะเราก็จับคู่ไปนะครับตรงนี้เนาะประมาณ3คู่ประมาณ3รูปด้วยกันเนาะแล้วมันก็จะทลายลงไปแล้วก็ได้รับเป็นแต้มเข้ามานำแต้มที่เป็นเหรียญสีเหลืองเอาไว้ไปถอนเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet ขั้นต่ำอยู่ที่ 10 บาทจนถึง 100 บาท วันนี้เราจะถอนอยู่ที่ 10 บาทด้วยกัน แล้วก็จะมาสอนสร้างรายได้ผ่านแอปนี้สำหรับคนที่เพิ่งดูคลิปนี้ไม่เคยเล่นแอปนี้มาก่อนนะครับ แล้วก็มีความสนใจอยากสร้างรายได้ผ่านแอปนี้เดี๋ยวเราไปรับชมวิดีโอนี้กันเลยนะครับสำหรับแอปพลิเคชันนี้มีชื่อว่าการจับคู่รับเหรียญนะการจับคู่สัตว์รับเหรียญนะครับจากค่าย 3MB Team นะครับก็มียอดดาวน์โหลดอยู่ที่ 100,000 ดาวน์โหลดนะครับอายุ 16 ปีขึ้นไปถึงจะสามารถสร้างรายได้ผ่านแอปพลิเคชันนี้ได้นะครับมีรีวิวอยู่ที่ 5,000 รีวิวได้คะแนนรีวิวอยู่ที่ 4.8 ดาวนะครับเต็ม 5 ดาวด้วยกันนะครับมาดูรีวิวสักนิดหนึ่งนะครับขออนุญาตนะครับคุณวิษณุนะบอกว่าเล่นแล้วถอนเงินได้จริงถอนได้เร็วไม่เกิน 5 นาทีเงินเข้า True Wallet นะครับแล้วถึงแม้จะไม่ได้เยอะต้องขยันเก็บเอาแต่ได้ชัวร์นะครับจากคุณประทีปชดประยูนบอกว่าเกมสนุกเล่นง่ายสร้างรายได้ได้อย่างรวดเร็วจริง จ่ายจริงโอนเงินรางวัลให้เร็วมากนะจากคุณณัฐยาหมูสุขศรีบอกว่าได้เงินเข้า wallet จริงเล่นง่ายแต่อยากเพิ่มวงเงินมากกว่านี้ค่ะ โอเคนะก็เท่าที่เราอ่านไปแล้วนะส่วนใหญ่ก็คือจะสามารถถอนเงินได้จริงนะครับเรามาเปิดเล่นแอปนี้กันเลยนะครับตอนที่ท่านผู้ชมดาวน์โหลดแอปนี้มานะครับแล้วก็นะมาอยู่หน้านี้เขาจะให้เรานะครับเลือกรูปภาพ3รูปที่เหมือนกันก่อน นะครับพอเราเลือกปั๊บมันก็จะทลายในปั๊บเลยแล้วก็มันก็จะให้เราไปกดที่การถอนเงินนะครับเขาจะอธิบายว่าการถอนเงินนั้นต้องใช้เหรียญเท่าไหร่นะครับแล้วก็การถอนเงินที่เป็นเหรียญสีเหลืองนี้ต้องใช้เหรียญเท่าไหร่สามารถถอนได้เลยวันละ1ครั้งนะครับตรงนี้เนาะแล้วก็สูงสุดอยู่ที่100เหรียญด้วยกัน100 บาทด้วยกันเนาะสำหรับ10 บาทนั้นต้องใช้เหรียญอยู่ที่ 28,580 เหรียญด้วยกันนะครับส่วนเหรียญสีเขียวนั้นก็สามารถถอนได้แต่ผมคิดว่านะอันนี้คือจากการวิเคราะห์ของผมเองนะผมคิดว่าในส่วนของเหรียญสีเขียวนี่ไม่จ่ายเงินจริงนะครับซึ่งเราต้องทำภารกิจเช็คอินให้ครบ30 วันไม่ใช่ว่าเข้ามาเช็คอินเฉยๆนะเราต้องทำภารกิจเช็คอินด้วยการรับชมวิดีโอไป10วิดีโอนะ5วิดีโอ2วิดีโอแล้วก็ผ่านสำเร็จก็คือเล่นเกมแล้วก็ผ่านด่านสำเร็จแล้วก็ กำจัดผลไม้ 10 ครั้งเมื่อกี้เราก็กำจัดแล้ว 1 ครั้งมันไม่ใช่ผลไม้มันคือสัตว์มากกว่าแต่ว่าทางแอปเขา แก้ไขนะยังไม่ได้แก้ไขตรงนี้นะครับผมนะโอเคอันนี้คือเราต้องเช็คอินให้ครบ 30 วันนะครับเราถึงจะสามารถถอนได้ตามเงินที่เรามีอยู่ตรงนี้ซึ่งมันเยอะเกินไปทุกคนนะผมมองว่ามันไม่จ่ายเงินจริงในส่วนของเหรียญสีเขียวฉะนั้นให้เราไปสะสมในส่วนเหรียญสีเหลืองแทนนั่นเองนะครับวิธีการเดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการหาเหรียญสีเหลืองนะครับตอนนี้เราจะถอนเงินกันก่อนเนาะก็กดคำว่าถอนเงินตอนนี้ถอนเงินณบัตรนาวทุกคนนะกดปั๊บเลยแล้วก็ใส่เบอร์ True Money Wallet นะครับก็เราใส่เลยนะครับ 0980182023 นะใครจะโดเนทมาเบอร์นี้ก็ได้เหมือนกันขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับกดคำว่าผูกเบอร์แล้วก็กดถอนเงินตอนนี้นะครับเรียบร้อยทุกคนนะถอนเงินสำเร็จแล้วก็ไปที่บันทึกการถอนเงินหรือประวัติการถอนเงินนะครับตอนนี้อยู่ในสถานะกำลังทำการจ่ายเงินอยู่นะเงินยังไม่เข้ามากำลังทำรายการโอนเงินให้กับเราอยู่ตรงนี้นะครับผมนะโอเคนะเราก็จะไปสอนวิธีการสร้างรายได้ผ่านแอปนี้กันนะครับให้เราย้อนกลับไปแล้วก็ไปที่หน้าหลัก หน้านี้เลยนะครับวิธีการของการหาเงินจากแอปนี้คือการเล่นเกมนี่แหละนะครับเล่นเกมแบบนี้ทุกคนเนาะ เล่นไปแล้วก็จับคู่ไปนับรูปที่มันเหมือนกันก็แบบนี้แล้วก็มันจะเด้งรางวัลเข้ามาซึ่งรางวัลก็คือเป็นการรับเหรียญตั้งแต่1จนถึง 3,000 เหรียญแต่เราต้องรับชมวิดีโอเราถึงจะได้รับทันทีฉะนั้นให้เรากดคำว่ารับทันทีแล้วก็รับชมวิดีโอไป1วิดีโอนะครับ เมื่อเรารับชมวิดีโอจนจบแล้วก็ให้เรากดกากบาทปิดไปเลยนะครับทีนี้เราก็จะได้รับรางวัลไปนะครับก็ได้รับมาอยู่ที่กี่คะแนนเรามาดูกันนะครับ ครั้งนี้ได้รับมาอยู่ที่68คะแนนด้วยกันแล้วก็ถ้าเราอยากได้คะแนน2เท่าให้เรากดคำว่า2เท่าแล้วก็รับชมวิดีโอไปเหมือนเดิมแบบเมื่อกี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะกดคำว่า2เท่าแล้วก็รับชมวิดีโอแบบเมื่อกี้ต่อนะครับแต่ว่าอันนี้2เท่าเรากดไม่ได้เพราะว่ามันเป็นบริการสำหรับคนที่เติมเงินเนาะเราไม่อยากลงทุนนะเราไม่ต้องไปดู2เท่านะครับตรงนี้นะต่อมาเราก็จับคู่ไปเลยนะครับลืมบอกไปเลยทุกคนเนาะมีหีบสมบัติลอยมาเรากดเลยทุกคนเนาะภายในหีบสมบัตินะครับมันก็จะบอกว่าเราจะได้รับเป็นอะไรเหรียญสีเขียวหรือเหรียญสีเหลืองตรงนี้เนาะให้เรากดคำว่าเปิดเดี๋ยวนี้แล้วก็รับชมวิดีโอไป1วิดีโอนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมเลยถ้าเราดูจนจบเราก็กดกากบาทปิดไปนะครับทีนี้เราก็ได้รับเป็นในส่วนของเหรียญเป็นสีเหลืองนะครับได้มาอยู่ที่กี่คะแนนเอ่ย43 คะแนนด้วยกันนะครับต่อมาเราก็เล่นเกมจับคู่ต่อไปเลยนะครับทีนี้สบายเลยเพราะว่ามันเปิดทุกอย่างแล้วนะครับนี่ทุกคนนี่ก็เป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับ ก่อนจะขึ้นรอบสุดท้ายมันมีของรางวัลให้เราต่อนะเราก็กดคำว่ารับทันทีแล้วก็ดูวิดีโอต่อได้เลยนะครับตรงนี้นะส่วนใครที่ไม่อยากดูนะครับก็กดกากบาทปิดได้เลยนะครับแบบเมื่อกี้เลยนะบางทีก็จะมีวิดีโอเด้งเข้ามาแบบนี้ก็มีเหมือนกันนะครับตรงนี้นะโอเคเรียบร้อยนะครับกดคำว่ารับทันทีแล้วก็ดูวิดีโอต่อนะครับการที่เราดูวิดีโอคือเป็นการสะสมเหรียญนะครับในรูปแบบหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปกดดูวิดีโอต่อนะครับ หลังจากที่เราดูวิดีโอจนจบก็เหมือนเดิมเลยก็กดกากบาทเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ทีนี้ได้มาอยู่ที่เก็บคะแนนมาดูกันเลยนะครับ ทีนี้ผมได้มาอยู่ที่ 49 คะแนนด้วยกันนะครับ ผมตรงนี้นะ ต่อมานะครับเราก็เล่นเกมต่อไปได้เลยนะครับ อันนี้คือวิธีการหาเหรียญจากการที่เราเล่นเกมจับคู่นะ ต่อมามาดูวิธีการที่เราจะเล่นเกมจากกิจกรรมนะ กิจกรรมเช็คอินนะครับ ได้รับเป็นเหรียญสีเขียวเช่นเดียวกัน แล้วก็กดคำว่าลงชื่อ แล้วก็ดูวิดีโอไป 1 วิดีโอจะได้รับอยู่ที่ 150 เหรียญนะครับ กิจกรรมภารกิจนะครับภารกิจนี้ก็ภารกิจเมื่อกี้เลยนะครับ อันนี้ก็ ผมทำแล้วคือกำจัด 10 ครั้งก็รับไป 100 เหรียญสีเขียว 100 เหรียญสีเขียวนะครับ แล้วก็อันนี้ก็รับไปนะครับ จากการที่เราดูวิดีโอไป แล้วก็อันนี้ยังไม่เสร็จเนาะก็คือเป็นการดูวิดีโอ 5 วิดีโอ แล้วก็ 10 วิดีโอด้วยกันนะครับ อันนี้คือการหาเหรียญจากศูนย์ภารกิจนะครับ ต่อมาคือรางวัลนะครับ รางวัลตรงนี้คือเป็นกิจกรรมพิเศษนะ ผมชอบนะ คือกิจกรรมของการที่เรานั้นไปสะสมเหรียญ GSP แล้วก็มาแลกเป็นเหรียญสีเหลืองนะครับ 240 GSP เท่ากับอยู่ที่ 6,000 คอยเลยทีเดียวเยอะมากทุกคนเนาะ เพราะว่าเราจะถอนนะแค่เราหาประมาณเราถอนประมาณ 28,000 ใช่ไหม เราหาประมาณ 1,000 คอยนะ 1,000 GSP เราสามารถถอนได้เลยทุกคนนี่ทุกคนเนาะ ก็นะครับเดี๋ยวเราจะไปหา GSP จากการที่เราเล่นเกมนะครับ อันนี้ผมชอบเล่นเกม Subway Endless นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่อ่ะผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะเหลือเวลาอีก 2 วันนะ เดี๋ยวผมจะลองเล่นเกมนะ อันดับของคนที่ทำอันดับสูงสุดก็คืออยู่ที่ 146 แต้มนะครับ มาดูกันว่าเราจะทำได้เท่าไหร่นะครับ กดว่า play เลยนะครับ แล้วก็เล่นเกมเลยทุกคนเนาะ เล่นเกมไปนะครับ อันนี้ก็หลบไปนะครับ เป็นเกมวิ่งแล้วก็หลบสิ่งกีดขวางนะครับ โอ้โห ด่านมันเยอะเกินนะครับ อันนี้ก็ผ่านไปแล้ว 8 นะครับ มีในส่วนของ เสาจราจรนะครับ อันนี้ก็เก็บเหรียญไปในตัวนะครับ กระโดดไป แต่ว่าเหรียญที่เราเก็บไปเมื่อกี้มันไม่เกี่ยวข้องกับเหรียญที่เราเล่นเกมที่เราสะสมเพื่อเอาไว้ถอนเงินนะ เหรียญเมื่อกี้เป็นเหรียญในเกม แต่ว่าเหรียญในเกมก็ไม่สามารถซื้ออุปกรณ์อะไรเป็นเครื่องมือพิเศษได้ทุกคนเนาะ โอเค อันนี้ก็ผ่านไปแล้ว 31 นะครับ ใครเล่นเกมนี้จนถึงด่านเท่าไหร่บ้างนะครับ คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ผมก็ทำได้ประมาณ100กว่านะครับ แต่ว่าบางทีถ้าเครื่องมัน เลทมันร้อนเกินไปมันก็ทำให้การที่เรานั่งเคลื่อนไหวมันก็ช้าเหมือนกันนะครับ ส่งผลเหมือนกันเนาะ ต้องเล่นที่มีอากาศที่มันหนาวหนาวหรือไม่ก็ทำให้เครื่องไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับ ถึงจะทำให้เรานั้น ผ่านไปด้วยดีนะครับ แล้วก็บางทีนะครับขึ้นอยู่กับว่าอารมณ์ของเราด้วยนะครับ ถ้าเราอารมณ์ไม่ค่อยดี ประมาณว่าเราใจร้อนนะครับ มันก็จะทำให้เรานั้นพลาดได้ง่ายด้วยเช่นกัน อีกเรื่องนึงก็คือสายตาของเราในการที่เราจะดูนะว่าข้างหน้ามีอะไรบ้าง เหมือนอันนี้ทุกคนเนาะ ผมก็จบไปที่ 75 แต้มด้วยกันนะครับอันนี้คือคะแนนที่ดีที่สุดที่ผมเคยทำได้อยู่ที่ 94 นะ มาดูกันว่า คะแนนของผม 94 ผมอยู่อันดับ 7 นะ ซึ่งอันดับ 7 นะไม่สามารถที่รับคะแนน GSP ได้นะครับ เราต้องอยู่อันดับ 1 จนถึงอันดับ 6 นะครับ ถึงจะได้รับคะแนน GSP นะครับ อันนี้คือการหาคะแนนจากการเล่นเกมอันนี้นั่นเองนะ มีเกมเยอะอีกทุกคนเนาะ ต่อมาคือการหาคะแนนจาก เหรียญนะครับ จากการเชิญเพื่อนนะครับ ก็ให้เราไปเชิญเพื่อนตรงนี้นะครับ กดว่าเชิญเลยนะครับ แล้วก็ไปเชิญเพื่อนได้เลยอย่าลืมนะครับ คัดลอกรหัสแนะนำของเราให้เพื่อนของเรานั้นมาใส่รหัสเชิญของเราที่กรอกรหัสเชิญเพื่อรับรางวัลนะครับจะได้รับรางวัลอยู่ที่ 500 เหรียญสีเขียวนะครับ กด 120251 นะครับ แล้วก็ 6358 นะครับ 120251 นะครับ 6358 นะแล้วก็กดข้อแน่นอนนะครับ คุณจะได้รับไปเลยนะครับ แล้วก็เมื่อคุณไปเชิญเพื่อนไปนะครับ แล้วก็คุณจะได้รับตรงนี้นะ ถ้ามันขึ้นว่ารับรางวัลกดเข้าไปเลย แล้วก็กดคำว่ารับคลิกเดียวนะ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนี่ทุกคนนะกดคำว่ารับคลิกเดียว กดเข้าไปปั๊บเลยนะ ระบบก็จะทำการรับคะแนนทั้งหมดที่เราได้รับมานั้นนะครับไป สะสมนะครับแล้วก็ตรงนี้นะผมมีคะแนนเพิ่มมาเป็นอยู่ที่ 14,651 คะแนนแล้วนะครับโอเคทุกคนนะ อันนี้คือวิธีการทั้งหมดที่เราจะสามารถที่จะหาคะแนนได้นะครับ ส่วนเงินที่เราถอนไปเมื่อกี้ตอนนี้เงินยังไม่เข้ามานะครับอาจจะเป็นเพราะว่ามีคนถอนเงินกันเยอะนะครับ ถ้ามีคนถอนเงินกันเยอะนั้นก็จะเกิดความล่าช้า ตอนนี้ก็ผมถอนไปเวลา 18:18 น.นะครับ ก็ตอนนี้ผ่านไปแล้วประมาณ 28 10ก็คือประมาณ 13 นาทีด้วยกันตรงนี้นะครับ ที่เงินยังไม่เข้ามานะครับ ก็นับบางทีก็มันช้าบางทีก็เร็วเหมือนแอปที่เกี่ยวกับการผสมของ ผสม อันนี้ทุกคนนะก็คือผสมของทะเลนี่ทุกคนแป๊บหนึ่งนะ นี่นะ Ocean Match นะครับ ก็ช้าเหมือนกันแต่ว่าเงินก็เข้าจริงนะครับ อันนี้ผมเปิดให้ดูนะ ในส่วนของ Ocean Match นะอยากให้ทุกคนได้ดูว่า ถอนเงินช้าเหมือนกันแต่ว่าเงินก็เข้าจริงนี่ทุกคนเนาะก็ถอนสำเร็จมีวิดีโอเด้งเข้ามานะปกติอยู่แล้วนะเป็นวิดีโอโฆษณาของทางแอปพลิเคชันนี่ทุกคนนะก็เงินก็เข้ามานะครับผมนะ โอเคทุกคนนะก็วิดีโอนี้นะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยแล้วกันเนาะก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจหาเงินฟรีหาเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับจากแอปหาเงินฟรีที่เกี่ยวกับการเล่นเกมแบบนี้นะครับเล่นง่ายได้เงินจริงนะก็ลองมาดาวน์โหลดได้เลยลิงก์การดาวน์โหลด ผมจะแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วก็วิดีโอสอนวิธีการเล่นแอปพลิเคชันนี้สร้างรายได้ผ่านแอปพลิเคชันนี้ ผมจะแปะไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยเช่นกันนะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ คืนนี้มีการแจกโค้ดอั่งเปานะครับ อย่าลืมมารับโค้ดอั่งเปาด้วยถ้าใครมาทันก็ได้รับก่อนนะใครมาก่อนรับก่อนเลยนะครับ แล้วก็ค่อยดูคลิปได้เลยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ